รถตู้เฮากะ ยังเก็บรายละเอียดอยู่เรื่อยๆนะครับเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับ สำหรับรถตู้นะครับรถตู้นี่ ตอนนี้กำลังขัดสีนะครับนี่ กำลังขัดสีขัดเงาให้นะครับ เอฟ ซี เอาไปบ่ต้องเอาไปเฮ็ดหยังนะครับคือเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับสำหรับรถตู้นะครับ นะครับ เนี่ยก็เป็นรถเขาไหม้นะครับรถ หลักหมื่นนะครับนี่นิสสันอเมร่านะครับนิสสันอเมร่า รถเดิมนะครับน็อตบ่ถอดบ่แกะเลยนะครับ สวยๆ เดี๋ยว บิวทำความสะอาดให้ทุกอย่างนะครับ เก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับบ่แม่นรถขาย ตามสภาพนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับเก็บรายละเอียดแล้วนะครับราคาไม่ข้ามแสนนะครับ ห้องสิเก็บรายละเอียดให้แบบนี้เลยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้นะครับ นะครับหรือเบาะหรือหยังออกนะครับของนิสสันอเมร่านะครับ รถตู้เฮ้านะครับนี่ขัดสีนะครับ เก็บภายนงภายในนะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับภายในนะครับ นะครับ ภายในประมาณนี้นะครับสำหรับรถตู้ ผู้ใดอยากได้ไปเล่นวิ่งทั่วนะครับหรือรับส่ง นักเรียนนะครับเบาะวี่นะครับ สามแถวนะครับ พื้นนี่เขาปูให้ไหมนะครับ ปูทำเป็นพื้นใหม่เลยนะครับผม ครับ สวยๆนะครับ ล้อแม็กขอบสิบแปดสวยเลยนะครับ แอร์นะครับแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ไมโครบัสนะครับล้างให้เรียบร้อยนะครับล้างทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเย็นฉ่ำๆร่มแรงๆนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับรถตู้นะครับปีสองพัน สิบสองเครื่องยนต์สองพันห้านะครับ ตัวนี้เปิดราคาบ่แพงนะครับ เก็บรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับเงินสด